ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita หลังจาก อี พี ที่แล้วนะคะที่ทำข้าวผัดกระเพราไป เดี๋ยว อี พี นี้เรามาทำอาหารไทยกันต่อนิดนึงนะคะ เป็นไก่สเต๊ะ แต่ว่าเครื่องปรุงที่ใช้ทำเนี่ยขออนุญาตใช้เป็นผงสำเร็จรูปของ Lobo ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าเข้าได้ค่ะ คือกินบ่อยมากๆ ถ้าจะกินสเต็กก็ต้องคิดถึง Lobo เพราะว่าเคยลองทำเองแล้วค่ะ ไม่รอดค่ะ เฟดเด้เขาถามว่าทำไมวันนี้ไก่สเต๊กมันรสชาติแปลกๆ ก็เลยยอมรับค่ะว่ารอบก่อนเนี่ยทำเองค่ะ ปรุงรสด้วยตัวเองเอง รอบนี้ก็เลยกลับมาใช้โลโบเหมือนเดิม ในแพ็กเกจนะคะ แกะออกมาแล้วจะมีสองซองค่ะ ซองแรกเนี่ยเป็นผงสำหรับหมักไก่นะคะ ผสมเข้ากับกะทิค่ะ ส่วนปริมาณเนี่ยเช็คตามซองได้เลยนะคะ ถ้าช่วงไหนคิดไม่ออกค่ะ หรือว่าทำอาหารอิตาเลียนบ่อยๆในช่วงเที่ยงให้คุณเฟดได้แล้ว กลัวว่าเฟดเด้จะเบื่อ ก็ต้องมาเบรกด้วยอาหารเอเชีย หรือว่าเป็นสเต็กข้าวมันไก่ เช็คดูเวลาแล้วมีเวลาเหลือนะคะ แป้งซื้อกุ้งมาคิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็เลยโอเคมาห่อปอเปี๊ยะแล้วกัน ตอนแรกที่ซื้อกุ้งมาเนี่ยกะจะมาทำเกี๊ยวกุ้งสับค่ะ แต่พอดีว่าแป้งที่เหลือเนี่ยไม่ใช่แป้งเกี๊ยวค่ะ มันเป็นแป้งปอเปี๊ยะ วันนี้เมนูเกี๊ยวกุ้งก็เลยต้องแปลงร่างเป็นเมนูปอเปี๊ยะทอด เดี๋ยวแป้งจะห่อแล้วก็ฟรีซไว้นะคะ เผื่อไว้ไปทานช่วงอเพริติโวกับเบียร์ วันนี้มีเมนูสเต๊ะไก่แล้ว ปอเปี๊ยะทอดก็คงจะทานไม่หมด วิธีทำปอเปี๊ยะทอดกรอบๆเนี่ยตามไปดูที่ อี พี สามสิบเจ็ด เลยนะคะ ชีวิตตอนเช้าแป้งจะ active แบบนี้แหละค่ะ ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเลย ทำความสะอาดบ้าน เตรียมอาหารเที่ยง บางทีก็ต้องรีบออกไปแต่เช้าไปซื้อขนมปังให้คุณเฟเด้เขา หลังจากผัดไส้ปอเปี๊ยะเรียบร้อยแล้ว ออกไปทิ้งไว้ข้างนอกค่ะ ให้เย็นตัวหน่อย ส่วนตอนนี้เรามาแต่งหน้ากัน เวลาที่แต่งหน้าไปด้วยบางทีก็ฟัง The Ghost Radio ไปด้วยนะคะ บางทีก็ฟังพอดแคสต์ประวัติคนสำคัญสำคัญ บางทีก็ชอบฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ของยุโรปค่ะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ที่นี่ ใครที่ไม่มีเวลาว่างอ่านหนังสือ ช่วงที่กำลังทำอะไรอย่างแต่งหน้าหรือว่าดื่มกาแฟตอนเช้า ลองฟังพอดแคสต์หรือว่า YouTube ดูนะคะ พูดไปแล้วก็เหมือนคนแก่นะคะ ที่ช่วงเช้าๆเนี่ยจะดื่มกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ฟังข่าววิทยุไปด้วย ถ้าไม่ชอบอ่านลองวิธีการฟังดูนะคะ โอเคค่ะ ภารกิจอาบน้ำแต่งตัวเราเสร็จแล้วนะคะ เวลาเหลือค่ะ ก็เลยมานั่งห่อปอเปี๊ยะ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยอายมากเลยนะคะ เวลาไปทานอาหารคนเดียวหรือว่าไปดูหนังคนเดียว รู้สึกว่าการทำอะไรคนเดียวมันเป็นเรื่องน่าอาย ดูเหมือนไม่มีเพื่อนคบ แต่พอโตขึ้นก็ได้เรียนรู้ค่ะว่าการทำอะไรคนเดียวนี่มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือว่าน่ากลัวอะไรเลย ลองก้าวจาก comfort zone ดูนะคะ ใกล้เวลาอาหารเที่ยงแล้วค่ะ หมักไก่ทิ้งไว้ตั้งแต่เช้า เดี๋ยวเราเอามาเสียบไม้เตรียมย่างกันนะคะ แป้งมีพี่สาวหนึ่งคนค่ะ ตัวติดกันมาก ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย เพื่อนพี่สาวก็เป็นเพื่อนแป้ง เพื่อนแป้งก็เป็นเพื่อนของพี่สาว ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะชอบให้พี่สาวดูแลแป้งค่ะ พี่สาวจะไปไหนก็ต้องเอาแป้งไปด้วย ไปไปมาๆก็เลยสนิทกับพี่สาวมากกว่าสนิทกับแม่อีกค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยก็นอนห้องเดียวกันนะคะ จนกระทั่งมาแยกห้องตอนที่พี่สาวแต่งงานออกจากบ้านไป ก็เริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตคนเดียวค่ะ เริ่มจากง่ายๆเลย การออกไปทานข้าวคนเดียว แล้วก็ไปเดินห้างคนเดียว ตอนแรกๆก็เขินค่ะ สายตาคนที่เขามองมาขณะที่เราไปทานข้าวคนเดียว คิดไปต่างๆนานานะคะ ว่าเขาจะมองเรายังไง ด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นด้วยแหละค่ะ แต่พอโตขึ้นนะคะ เราจะเรียนรู้ว่าการไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยมันเป็นความคล่องตัวอย่างหนึ่ง เราอยากกินอะไร อยากจะไปไหน อยากจะทำอะไร ไม่ต้องมัวมาถามคนข้างๆว่าเขาเห็นตรงกันไหม แล้วอย่างค่ะ เพื่อนเราสนิทก็จริงนะคะ แต่ว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้ตรงกันค่ะ อย่างวันนี้เราอยากทานส้มตำ แต่ว่าเพื่อนอยากทานสลัด แล้วไอ้ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามีคนมองเราเวลาเราออกไปไหนมาไหนคนเดียว เอาจริงๆนะคะ โลกมันไม่ได้หมุนรอบตัวคุณหรอกค่ะ มันไม่ได้มีใครมาสนใจเราหรอกค่ะ เขาแค่โฟกัสการใช้ชีวิตของเขาก็เหนื่อยแล้ว ถึงเขาจะวิจารณ์นะคะ แต่ก็เราเจอเขาครั้งเดียวค่ะ ครั้งหน้าเราก็ไม่เจอแล้ว เรากำลังย่างไก่สเต็กอยู่ค่ะ ต้องย่างด้วยไฟอ่อนนะคะ จะสังเกตไหมคะว่าแป้งใช้กระดาษทำเค้กเนี่ยรองด้วย ถ้าไม่รองด้วยกระดาษเนี่ยสเต็กเราจะดำค่ะ แล้วก็ไหม้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเราใส่กะทิลงไป คุณเฟเด้กลับถึงบ้านช่วงบ่ายโมง สเต็กไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ที่อิตาลีเนี่ยเวลาทานอาหารค่อนข้างที่จะ late นะคะ อย่างอิตาเลียนเนี่ยทานอาหารเที่ยงตอนบ่ายโมงค่ะ แต่ว่าที่สเปนเนี่ย late กว่านี้อีกนะคะ อาหารเย็นอิตาเลียนเนี่ยเขาจะเริ่มประมาณสองทุ่มค่ะ ร้านอาหารทั่วไปเขาก็จะเปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะคะ แต่ว่าจะยังไม่เสิร์ฟอาหารเย็นค่ะ จะให้ทานเป็นพวก aperitivo หรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อยกับเครื่องดื่มก่อน แป้งว่าอิตาเลียน late แล้วใช่ไหมคะ ที่สเปน late กว่านี้อีกค่ะ อย่างรอบล่าสุดที่ไปสเปนกันเนี่ยเปิดโลกมากๆ ร้านอาหารเย็นเนี่ยเปิดตอนสามทุ่มค่ะ ถ้าหิวเนี่ยต้องไปทานพวกทาปัสหรือว่าอาหาร finger food ของชาวสเปนก่อน ใครจะมาเที่ยวยุโรปจะไปประเทศไหนต้องศึกษาดีๆนะคะ เวลาเปิดปิดร้านอาหาร ความน่าเบื่ออย่างหนึ่งของการอาศัยอยู่ที่อิตาลีนะคะ ร้านอาหารตอนเที่ยงจะเปิดประมาณเที่ยงค่ะ แล้วก็ปิดบ่ายสาม จะเดินทางไปเที่ยวไหน plan เวลาอาหารเที่ยงดีๆนะคะ วันนี้เรามากันที่เครโมนา ขับรถจากเครมาประมาณ สามสิบ นาที แป้งจะมาเครโมนาในช่วงเทศกาลคาร์นิวัล หรือเข้าใจกันในเทศกาลหน้ากากค่ะ เทศกาลนี้นะคะจะถูกจัดขึ้น สี่สิบ วันก่อนถึงวันอีสเตอร์ค่ะ เทศกาลนี้แทบจะจัดขึ้นทั้งตอนเหนือของอิตาลีเลยค่ะ เป็นเทศกาลใหญ่ประจำปีค่ะ เพราะว่าจะมีขบวนพาเหรดนะคะ เด็กๆก็จะใส่หน้ากากออกมาเดินเล่นโดนโปรยกระดาษ ส่วนผู้ใหญ่อย่างเราก็รอคอยขนมที่ชื่อว่า chiacchiere เป็นขนมแป้งทอดกรอบโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งข้างบนค่ะ ความเป็นมาของเทศกาลหน้ากากแห่งนี้นะคะ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ โดยจักรพรรดินโปเลียนนะคะ มีการสั่งห้ามไม่ให้ใส่สวมหน้ากากค่ะ เพื่อปกปิดใบหน้า ในอดีตค่ะ เวนิสเนี่ยเวลาออกจากบ้านผู้คนเขาจะใส่หน้ากากเพื่อปิดบังตัวเองค่ะ จะเป็นในเรื่องของสถานะทางสังคม ที่อิตาลีนี่มี Royal Family แล้วก็ตระกูลดังใหญ่ๆอยู่เยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่กองทัพนโปเลียนยึดครองในปี หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด การใส่หน้ากากเป็นสิ่งต้องห้ามจนกระทั่ง มีการรื้อฟื้นเทศกาลหน้ากากกลับมาในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ จะมีการสวมใส่หน้ากากรวมไปถึงแต่งตัวอย่างอลังการนะคะ เป็นหน้ากากแบบย้อนยุคนะคะ ทุกคนก็จะแต่งตัวในแบบ character ของตัวเอง สวมใส่หน้ากากออกมาเดินประชันฉลองร่วมงานขบวนพาเหรดค่ะ ส่วนใครที่สนใจมาเที่ยวอิตาลีในช่วงเทศกาลคาร์นิวัล ลองเช็คดูดีๆนะคะ ว่าแต่ละเมืองนี่เขาจัดอีเวนต์แล้วก็เดินขบวนพาเหรดวันไหนบ้าง เทศกาลคาร์นิวัลเนี่ยเป็นเทศกาลที่เด็กๆรอคอยค่ะ เพราะเขาจะได้แต่งตัวสวยๆแบบเทพนิยาย สาเหตุที่มาถึงเครโมนาก็เพราะเบเกอรี่ที่นี่ทำขนม chiacchiere ได้อร่อยมากๆ ยังหาร้านไหนที่อร่อยเทียบเท่าไม่ได้เลยค่ะ แวะเดินเล่นนิดหน่อยก่อนกลับบ้าน เครโมนานี่ก็เป็นอีกเมืองที่สวยมากๆเลยนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเครมานิดนึงค่ะ แล้วอย่างนะคะ ไวโอลินหรือว่าเครื่องดนตรีเครื่องสายเนี่ยเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ ขนม chiacchiere นี่มีขายทั่วไปเลยนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีค่ะ อยากได้รูปร่างลักษณะแบบไหนแบบคลาสสิกแบบเคลือบช็อกโกแลตหาซื้อได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนบ้านนี้ถ้าจะทานขนม chiacchiere ทั้งทีต้องไปที่เครโมนาแล้วก็ซื้อกลับมาเป็นกิโลแบบนี้เลยค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบรสชาตินะคะ แป้งรู้สึกว่ามันจะเหมือนโรตีทอดกรอบค่ะ โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งข้างบน แต่ว่าแป้งเนี่ยจะทำให้มันบางๆหน่อยค่ะ อาหารเย็นวันนี้เราทานง่ายๆนะคะ เป็นแฮมขนมปังแล้วก็ผักค่ะ
Mangeremo poi
เพราะว่าหลังมื้ออาหารเรามีเบเกอรี่ chiacchiere จากเครโมนารอเราอยู่
Natale,
เจ้าขนม นี้ก็เป็นของโปรดของคุณพ่อนะคะ
tutto il resto qua è Natale.
พอขนมนี้มาทีไรเนี่ยทานหมดไวมากๆเลยค่ะ
È immangiabile. Questa qua ricetta che arriva.
ชีวิต ที่แสนหวาน Dolce Vita วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ